หวนจริงไปดูกลางป่าหน่อยได้ไหม
โกหกองค์หญิงทำไม
เดี๋ยวไปสวนกันเดี๋ยวหากันไม่เจอ
นอนมาเยอะๆเนี่ย เข้าไปในป่าไป
พี่กลับมาแล้วจ้าสอนสิงห์
หน้าตาสดใส
องค์หญิงกลับมาแล้วองค์หญิงก็ไปอินเดียมาเหรอ
เอ้า
ชุดเขา
สอน
พระพี่
นี่
สิงห์
นางรัญญา
วันนี้เดินขึ้นเองไม่ง้อใครเลย เริ่มแข็งแรงซะแล้วไง
ประทับก่อนพี่ยะค่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วย วันนี้ผลไม้ในป่าช่างหายาก
หายไปหลายวันเลยเนี่ย
พี่เองก็กังวลกระวายใจคิดถึงแต่เจ้าพี่สุภสิทธิ์พี่ก็เลยรีบกลับมาก่อนเอ๊ะ แล้วนี่เจ้าพี่สุภสิทธิ์ไปไหนนะจ๊ะ
เออ
ทำไมพี่ไม่เห็นอยู่ที่พระพาเลย
เออ
อย่าตะกุกตะกักอย่าลอกแหลก มีอะไรก็พูดไป
ว่ายังไงสอนสิงห์พี่ถามว่าเจ้าพี่สุภสิทธิ์ไปไหนทำไมถึงไม่อยู่ที่พระพา
คือเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ไป
ไปไหนจ๊ะ
อย่าลอกแหลก
ไปไหน
ไปถามคุณศรรามดูสิไหมยะค่ะ
ว่ายังไงคุณศรราม เจ้าพี่สุภสิทธิ์ไปไหนทำไมถึงไม่อยู่ที่พระพา
อย่าลอกแหลกนี่เดี๋ยวเขาก็จับได้
เอาสักเม็ดไหมล่ะมึงอ่ะ
ฉันอมมาแล้วฮอนน่ะ คือว่าองค์สุภสิทธิ์เขาไป ทำธุระในเมือง โลบหัว ลวบหำ
เฮ้ย หาง
ลวบหัวลวบหาง7 วันกลับพุทธเจ้าค่ะ
ไปทำธุระในเมืองอีก7 วันจะกลับ เป็นไปไม่ได้ เจ้าพี่เขารับปากกับพี่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่ไปไหน จะรอจนกว่าอรัญญาจะกลับมา ทุกคนกำลังปิดบังความจริงอะไรอยู่หรือเปล่า สอนสิงห์
พะยะค่ะ
บอกความจริงกับพี่ ว่าเจ้าพี่ไปเมืองหลวงกลับไปทำอะไรกันแน่
เจ้าพี่สุภสิทธิ์ ขอเดชะพะยะค่ะพระพี่นางรัญญาระหว่างที่พระพี่นางรัญญาไม่อยู่ที่พระพลา เสด็จพ่อเทพรังสรรค์มาตามเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวของพระองค์เอง เพราะว่า เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องกลับไป ทำหน้าที่สำคัญนะพะยะค่ะ
หน้าที่ มันสำคัญมาก ถึงกับต้องผิดสัญญากับพี่เลยละสอนสิงห์
พระพี่นางรัญญา คือกระหม่อมฉันนะอยากให้พระพี่นางรัญญาเชื่อมั่นในความรักที่พระพี่นางรัญญากับเสด็จพี่สุภสิทธิ์มีให้กันและกันกระหม่อมฉันนะรู้ว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขารักพระพี่นางรัญญามากๆเลยนะพะยะค่ะแล้วอีกไม่นานเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะรีบกลับมาที่พระพลา
เจ้าพี่กลับไปทำอะไร
ขอ รอหน่อยนะพะยะค่ะ
มันไม่ได้ไปที่พี่คิดใช่ไหมสอนสิงห์ บอกความจริงกับพี่มาได้แล้ว ว่าเจ้าพี่กลับไปเมืองหลวงกลับไปทำอะไรกันแน่
มันเป็นหน้าที่ของเสด็จพี่สุภสิทธิ์เสด็จพี่ไม่อาจคำสั่งได้จริงๆพะยะค่ะเสด็จพี่สุภสิทธิ์เลยจำเป็นต้องรีบกลับไป
ทำอะไร
แต่งงานพะยะค่ะ
ฮะ
ได้ยินคำว่าแต่งงาน
ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้ว ถึงกับต้องรังน้ำตา
แต่งงาน ไม่จริง
พระพี่นางรัญญาแต่ว่า
อ
เจ้าพี่จะมีสัญญาได้ยังไง
รัญญาลูกเอ
เกิดอะไรขึ้น
้ย
อยู่ดีฟ้าก็ร้อง
ปู่จ๋า
ใช่
เฮ้ย
ปู่เองลูก
ไม่จริง
ปู่เคยเตือนลูกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสุภสิทธิ์
ยามใดคู่ของเจ้า ไปมีหญิงใหม่
พระพี่นางรัญญา
ร่างของลูกก็จะเปลี่ยนไปนะลูกนะ
ไม่จริงไม่จริง
จะกลับมาเหมือนเดิมได้ ต้องมีคนดี ไปนำพานทองที่เขา300 ยอด
เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็จะรีบกลับมาพะยะค่ะ
มารองเลือดจากสวงอกนางเมียน้อย
พระพี่นางรัญญา
ไม่จริงอะไร
แล้วมารดร่างเจ้าถึงจะกลับมาเหมือนเดิม ปู่ช่วยลูกได้แค่นี้ ร่างของลูกกำลังจะเปลี่ยนแล้ว
พระพี่นางรัญญา เป็นอะไรพะยะค่ะคุณศรราม รีบช่วยพระพี่นางรัญญาสิ
ไม่หาหมอ
เมื่อสิเสียงสวรรค์ ใจ ว่า
พระพี่นางรัญญา
คงเป็นเวร
ไหวหรือเปล่าพะยะค่ะ
กรรม เราทำไว
ระวังนะพะยะค่ะ
้
ยา ประบาทเอาไปหาหมอ เป็นไรเนี่ยรัญญา
อารยาลงทาง
ฟ้าร้องดังมากเลย
รากลับได้
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหวหรือเปล่าพะยะค่ะ
เพราะผัว รักมาทำร้าย
พระพี่นางรัญญาพะยะค่ะ
ที่ตรอง
อีกไม่กี่วันเสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็จะกลับมาแล้วนะพะยะค่ะ
ร่างของเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล
พระพี่นางรัญญา ไหวหรือเปล่าพะยะค่ะ
้ว
กระหม่อมจะช่วย
อารัญญา ลูกเอ้
พระพี่นางรัญญา
ย
บาบาตามไปช่วย
อารัญญาลูกเอ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย